สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาคมนี้นะคะ คือเรื่องอะไรมาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกแล้วกันนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการอ่านคำทำนายของคุณนะคะ มาดูพลังงานของคุณกันก่อนจากไพ่ทาโร่มาดูพลังงานของคุณ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แม่หมอขอดูพลังงานของคุณ พลังงานของคุณได้ The Hierophant ได้ราชินีถือเหรียญ พลังงานของคนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความรู้ความสามารถ พลังงานของคนที่มีความเก่งความแกร่ง พลังงานของคนที่เรียกได้ว่าเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ เอาตัวรอดในที่นี้คือเอาตัวรอดด้วยปัญญา ไม่ว่าสถานการณ์ตรงหน้าของคุณมันจะดีหรือมันจะไม่ดีใดๆก็ตาม แต่คุณสามารถผ่านทุกสถานการณ์ไปได้ ด้วยความเก่ง ด้วยความแกร่ง ด้วยความรู้ ด้วยความนิ่ง ศักยภาพสูงมาก สองดาบ ในตอนนี้กำลังตัดสินใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่เนาะกำลังเลือกที่จะวางแผนการใช้ชีวิต อาจจะเป็นอาชีพเสริม งานเสริม สิ่งที่แม่หมอเห็นน่ะ10ดาบ 10ดาบ แล้วก็ The Magician 3ไม้เท้า คนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้คุณมีโปรเจกต์ที่จะช่วยเหลือคนอื่น ให้คนอื่นเขาได้พ้นจากความทุกข์ ให้คนอื่นเขาได้พ้นจากสิ่งที่เรียกได้ว่าเจ็บที่สุดในชีวิตปัญหาที่ถาโถมอ่ะ คุณต้องการที่จะช่วยเขา เพราะว่าพลังงานของคุณคือดีแล้ว ดีมากๆแล้ว อยู่ในจุดที่แบบสบายใจแล้ว เอาตัวรอดได้อ่ะ พอเอาตัวรอดได้เราก็อยากที่จะช่วยเหลือคนอื่น นี่คือส่วนที่มันเป็นกฎเนาะ แม่หมอมองเห็นว่ามันเป็นกฎ คนคนหนึ่งที่เขารู้ตัวเองว่าผ่านอะไรมา แล้วอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จเช่นคุณเนี่ย ถึงแม้คุณจะมีความท้าทายในอนาคตข้างหน้าอีกอะ แต่คุณก็อยากที่จะช่วย เพราะว่าคุณผ่านสถานการณ์ต่างๆมาได้ด้วยความรู้ ชุดความรู้ การเรียนรู้ทุกอย่างเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กถึงเรื่องใหญ่เลยนะ คุณอยากที่จะช่วยเหลือผู้คน คุณอยากที่จะบอกกับเขา แต่ในตอนนี้ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำเรื่องนี้ ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำเรื่องนี้ คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ จะมีใครเชื่อหรือเปล่านะ เขาจะหาว่าเราเป็นครู เป็นอาจารย์หรือเปล่า เขาจะหาว่าเราแบบอวดเก่งหรือเปล่า จริงๆคุณแอบคิดอย่างนั้นนะ แอบคิด ขั้นตอนแรกในการที่จะลงมือทำอะไรมันเป็นแบบนั้นแหละ เนี่ย เป็นอาการสองดาบนี่แหละ เป็นอาการแบบสองจิตสองใจอะ แต่จริงๆแล้ว 80% เนี่ย คุณหยุดไม่ได้หรอก คุณหยุดความคิดนี้ไม่ได้ คุณหยุดการ action นี้ไม่ได้ ถ้าคุณยังไม่ทำมันยิ่งกระตุ้นคุณ ให้สังเกตนะ ถ้าคุณยังไม่ทำมันยิ่งกระตุ้นคุณ แต่อีก 20% เนี่ย คือความกลัว คือความวิตกกังวล คือสิ่งที่แบบเราจะช่วยเขาได้ดีแค่ไหน เราจะช่วยเขาได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลย นี่คือพลังงานของคุณ นี่คืออารมณ์และความรู้สึกของคุณในช่วงนี้นะคะ แล้วมาดูกันว่าเดือนตุลาเนี่ย ในเดือนตุลาคมนี้ จะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกเรื่องดีๆนั้นนะคะ เราก็ตื่นเต้นเนาะ จะมีเรื่องอะไรดีๆนะ ทุกคนชอบเรื่องดีๆอ่ะจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนนะชอบสิ่งดีๆ เนี่ยคือการคอนเน็กกับจิตวิญญาณข้างในมันไม่ใช่ความโลภมนุษย์ทุกคนชอบเรื่องดีๆมนุษย์ไม่ได้ชอบสิ่งที่ไม่ดี แต่เราไม่รู้เลยว่าการที่เราชอบสิ่งดีๆพลังงานดีๆมันเป็นการคอนเน็กกับจิตวิญญาณข้างในของเราเขาสื่อสารว่าเนี่ยแหละสิ่งที่ถูกต้องของเธอนี่แหละคือสิ่งที่เป็นทางของเธอนะอะไรอย่างเงี้ย สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น กับคุณในเดือนตุลาคมนี้ The Hangman รอยยิ้ม 7เหรียญ ราชินีถือถ้วย แล้วก็อัศวินถือไม้เท้า ใต้สำรับเป็น9ไม้เท้า ในเดือนตุลานี้เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคุณรออะไรอยู่ คุณอาจจะรอพลังงานที่แม่หมอบอกไปตอนแรกปะอาจจะรอแบบจะได้ช่วยเหลือจะได้พัฒนาอะไรแบบเนี้ยจะได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเพื่อคนอื่น และในการทำเพื่อคนอื่นเนี่ยมันมีผลตอบแทนกลับมาด้วย ถ้าคุณรอสิ่งนี้อยู่คุณจะได้สมปรารถนาคุณจะได้สม มันเหมือนกับว่าสมการรอคอย เงินดีขึ้นในเดือนตุลาเงินดีขึ้นได้เก็บมากขึ้น หรือบางคนแบบ ไม่เคยคิดจะเก็บเลยก็ได้เก็บแหละในเดือนตุลาได้วางแผนการใช้ชีวิตได้เก็บเกี่ยวทุกสิ่งที่มีค่าเข้ามาในชีวิตอาจจะไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวมันคือประสบการณ์ของคุณด้วยมันคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสบายใจมากขึ้นมันคือสิ่งที่ทำให้คุณปลอดโปร่งโล่งเบาสบายมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นในเดือนตุลา เท่าที่แม่หมอแบบ คือแอบถามพี่ไพ่ในบรรดาที่อยู่ใน คลัง ของแม่หมอเนี่ยนะ เดือนตุลาถือว่าเป็นเดือนที่ยังได้อยู่ยังพอได้ ยังพอได้ ยังพอได้แต่ก็ยังไม่ดีที่สุดนะ แต่คุณต้องเก่งต้องแกร่งคุณจะได้อย่าอ่อนไหวอย่าอ่อนไหวในสภาวะอารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอย่าเศร้าใจอย่าด้อยค่าตัวเองอะไรแบบนั้นน่ะเท่านั้นเองคุณจะอยู่ได้แบบสบายๆนะคะแล้วก็สิ่งที่แม่หมอเห็นน่ะก็คือที่บอกไปนะก็คืออย่าอ่อนไหวเนี่ยเป็นเพราะว่าไพ่เก้าไม้เท้า คุณต้องดูแลตัวเองอ่ะ ไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้ถ้าใจคุณแข็งแกร่ง เข้มแข็ง แข็งแกร่งอดทน คือแล้วก็ save ตัวเองให้มากๆเนี่ยในเดือนตุลานะจะเป็นอะไรที่ work มากๆถ้าจะทำอะไรถ้าจะ action อะไร action ได้เลยเป็นการ action ที่ไปได้ดีไปได้สวยพอไพ่ราชาไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยคือการได้ลงมือได้ก้าวกระโดดละไม่ใช่แบบเตาะแตะไม่ใช่แบบคำทางไม่ใช่ละแม่หมอเชื่อนะว่าคุณน่ะทำมา คิดเรื่องนี้อาจจะยังไม่ได้ action อะแต่คิดเรื่องนี้มาพักใหญ่อะ คิดเรื่องนี้มาพักใหญ่ตั้งแต่ต้นปีก็อาจจะเป็นไปได้นะโปรเจกต์นี้หรือสิ่งที่คุณอยากจะทำเนี่ยมาตั้งแต่ต้นปีเลยก็ว่าได้ว่าคุณอยากทำแบบนี้แบบนี้และเดือนตุลามันถึงช่วงเวลาแล้วที่คุณจะได้ทำสิ่งที่คุณต้องการทำงานโอเคเลยงานไปได้สวย เรื่องงานก็คือโดดเด่นนะโดดเด่นเพราะว่าอัศวินถือไม้เท้าเนี่ยคือไม้เท้าคือ passion ไม้เท้าคือการ action แรงบันดาลใจต่างๆคือไฟอ่ะแล้วอัศวินเนี่ยคือเปรียบเทียบได้กับวัยหนุ่มสาว ก็คือพละกำลังเหลือเฟือเข้าใจไหมคะพละกำลังเหลือเฟือและความรู้สึกคุณได้เป็นราชินีถือถ้วยเนี่ยความรู้สึกก็กลับมาดูแลตัวเองได้อีกครั้งหันกลับมาใส่ใจตัวเองหันกลับมาเห็นแก่ความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนอาจจะเห็นกับความรู้สึกของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยภายนอกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ในเดือนตุลาเนี่ยเรื่องดีๆก็คือ1เห็นว่าตัวเองสบายใจมากขึ้น เห็นว่าตัวเองอยากได้อะไรอยากมีความสุขเรื่องไหนแล้วจัดให้เขาจัดให้ตัวเองปฏิบัติตัวเองปนเปื้อตัวเองได้แล้วก็มีความสุขมากขึ้นแล้วก็งานหรือสิ่งที่คุณบ่มเพาะไว้โปรเจกต์ต่างๆมันก็จะได้ฉายออกมาแล้วมันเป็นการฉายออกมามันเป็นการแสดงออกมาเนี่ย แบบที่ได้รับคุณค่าด้วย แบบที่ได้รับคุณค่าด้วยเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นเรื่องที่ดีแม่หมอว่าเป็นเรื่องที่ดีที่แบบ basic อ่ะมันไม่ได้แบบหวือหวาดูเวอร์วังอ่ะเนาะ ไปเรื่อยๆแต่ก็สมเหตุสมผล โอ้หกไม้เท้า หกไม้เท้าความสำเร็จสิ่งที่คุณรอคอยอยู่สิ่งที่คุณเรียนรู้ The Hangman คือการที่เขาไปเรียนรู้อะไรการที่เขาอยากหาคำตอบอะเขาเอาตัวเองไปห้อยไว้อะเพื่อให้ได้คำตอบบางอย่างเขาเอาตัวเองแบบแม่หมอจะยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบว่าคุณต้องพยายามอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบเพื่อให้ได้ความรู้แล้วอ่านครั้งเดียวอะเล่มนึงอะจบแล้วอะมันยังไม่เก็ตคุณอ่านซ้ำอีกรอบเนี่ยมันเป็นความพยายามแบบนั้นและคุณประสบความสำเร็จคือองค์ความรู้มันซึมซับเข้ามาหาคุณคุณจำบทความที่สำคัญสำคัญในหนังสือนั้นได้อันนี้คือแม่หมอเปรียบเทียบนะเนี่ยคุณจะได้เป็นในลักษณะแบบนั้นในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของสติปัญญาก็คือเลิศก็คือแบบว่าเป็นคนที่ คือถ่ายทอดออกมาได้โดยไม่ต้องดูตำรับตำราอะไรแล้วมันคือประสบการณ์จากข้างในมันคือการที่คุณไปกลั่นกรองมาแล้ว นี่คือตัวตนของคุณในเดือนตุลานะคะ แล้วก็สามเหรียญสามเหรียญกับ7เหรียญเนี่ยแม่หมอเห็นสามเหรียญตอนพลังงานของคุณตอนแรกคุณอยากที่จะทำงานร่วมกันกับกลุ่มคน เขาเรียกว่าชุมชน หรืออยากที่จะเสนอผลงานของคุณให้กับบุคคลอื่นน่ะ ให้เขาได้เห็นความสามารถอะไรแบบนี้คุณทำได้เลยคุณทำได้เขาจะเห็นความสามารถในตัวคุณเขาจะเห็นว่าคุณมีศักยภาพขนาดไหน มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนเขาจะได้เห็นและจะได้เห็นผลงานของคุณและผลงานของคุณเนี่ยจะถูกตาต้องใจแล้วก็การเงินก็จะเข้ามาจากผลงานด้วย การเงินก็จะเข้ามาจากผลงานของคุณ เพราะคุณไพ่ไม่ได้ออกมาว่าใครจะทำมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อ่ะ คุณเอาความสามารถของคุณมาส่งต่อ บางคนขายความสามารถของตัวเอง บางคนขาย การที่ขายความรู้อ่ะ เพราะคุณจะต้องไปมีความรู้ก่อน ไปมีประสบการณ์ก่อน แล้วนำมาถ่ายทอดให้คนหลายๆคนให้เขาได้ มามีความรู้เหมือนกัน แลกกัน แล้วคุณจะได้แลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนเงิน อะไรแบบนี้นะ ในเดือนตุลามันจะสมเหตุสมผลในเรื่องนั้น ทั้งงานทั้งเงินมันสอดคล้องกันนะคะ แล้วก็ อัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบ ในเดือนตุลานะ ในเดือนตุลานี้ อย่าใจร้อนนะคะ อย่าใจร้อน เรื่องอารมณ์และเรื่องความรู้สึกอะดูความรู้สึกของตัวเอง คุณอาจจะเจอคนใจร้อน อาจจะเจอคนใจร้อน แต่คุณนะไม่ร้อน ไม่ร้อนไปกับเขาหรอก เข้าใจ แล้วมันก็เป็นเรื่องดีนะ แม่หมอคิดว่าเป็นเรื่องดี ทุกวันนี้คุณอาจจะเจอคนที่ใจร้อนเนี่ย พูดแบบไม่คิดอะไรอะ ทำอะไรเร็ว พูดเร็ว ทำเร็ว จนกระทบจิตใจของคุณน่ะ แต่ในเดือนตุลามันเหมือนคุณ professional มากขึ้น คุณไม่สนนะ no สน no care แล้วอยากพูดอะไรก็พูดไปเถอะ อยากทำอะไรเหมือนปล่อยวางได้ง่ายอ่ะ หันมา save ตัวเองมากกว่า มาดูว่าถ้าเราขืน โต้เถียงไปอ่ะ มันเจ็บอ่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าฉันไม่อยากให้ตัวเองเจ็บอ่ะ ก็เงียบดีกว่า ถ้าใครจะคิดว่าแพ้ก็ช่าง แต่ว่าฉันไม่แพ้ ฉันชนะ ฉันสบายใจอ่ะ คือคุณมองเห็นความเป็นจริงตรงนั้นน่ะ บางที สมัยก่อนน่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันต้องโต้เถียงสิว่ามันไม่ถูกนะ ฉันอย่างนี้อย่างนี้ พอยิ่งโต้เถียงมันก็ยิ่งเจ็บ มันก็ยิ่งบอบช้ำ จิตใจก็ยิ่งบอบช้ำอ่ะ ทั้งกายทั้งใจอะไรแบบเนี้ย คุณเลยรู้สึกว่า แล้วเราจะไปเถียงอยู่ทำไมอ่ะ แล้วเราจะไปทน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชี้แจงอยู่ทำไมในเมื่อเขาฝ่ายตรงข้ามอ่ะ เขาไม่ได้จะรับข้อมูลอะไรเลย ก็เลือกที่จะนิ่งเฉยแล้วก็ save ความรู้สึกของตัวเองดีกว่า อยากชนะก็ชนะไป ฉันไม่ได้แข่งกับเธออะไรอย่างเงี้ย มันดูเหนือชั้นน่ะ ในเดือนตุลาเนี่ยคุณจะแบบดูเหนือชั้นมากเลย ทุกเรื่องเลยนะ การงาน passion ของตัวเอง แล้วก็การรับมือกับคนรอบข้างเนี่ย ดีมาก ดีมากๆเลย Temperance อาจจะมีการสื่อสารเกิดขึ้นจริงๆนะ อาจจะมีการสื่อสารเกิดขึ้นจริงๆ ระหว่างคุณกับเพื่อนหรือกลุ่มคนของคุณนะคะ มากขึ้นแหละ ในช่วงเดือนตุลา เป็นการปรับจูน เป็นการทำความเข้าใจ และโดยเฉพาะงานของคุณ การ action ของคุณเนี่ย คุณจะแลกเปลี่ยนความรู้กับชุมชนของคุณหรือกับคนรอบข้างได้ด้วย กับคนรอบข้างได้ด้วย คุณอาจจะรับความรู้ของเพื่อนๆ หรือของคนอื่นๆเนี่ยเข้ามาปรับจูนให้เข้ากับตัวเอง คุณอาจจะ ทำงานสมมติว่าคุณทำงานอาชีพของคุณอาชีพเนี้ยแล้วยุคเนี้ยเขาไปถึงไหนกันแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เอายุคสมัยใหม่มาเข้ากับงานของคุณ ได้ คือแม่หมอไปนึกถึง คนที่ทำธุรกิจหนึ่งที่สมัยสัก 20 ปีที่แล้วมันดีมากมัน work มากเลยทำธุรกิจแบบเนี้ยสมธุรกิจออฟไลน์เนาะหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากๆเลย แต่ยุคนี้มันจะต้องออนไลน์ด้วย ถ้าจะออฟไลน์ก็จะมีหรือไม่มีก็ไม่เป็นไร มันต้องออนไลน์ด้วย คุณก็ปรับตัวได้ว่าon ก็ on อ่ะon ก็ on ลองดูซิเฮ้ยแล้วมัน work อะไรอย่างเงี้ยคุณปรับได้อ่ะคุณแบบว่าไม่ anti โลกใหม่ ไม่ anti เขาเรียกว่า New Earth เนาะเดี๋ยวนี้เงินดิจิตอล ที่เป็นไม่ได้หมายถึงที่เขาแจกกันอะไรอย่างเงี้ยนะเงินที่อยู่ ในออนไลน์อ่ะเราไม่ต้องพกเงินสดอ่ะเมื่อก่อนคนที่เขาไม่ต้องพกเงินสดคือเขาถือบัตรเครดิตใช่ไหมแต่ในตอนนี้ก็คือไม่ต้องพกเงินสดคือแค่มีอินเทอร์เน็ตกับโทรศัพท์เครื่องเดียวอ่ะ ไม่ต้องมีร้านค้าที่รับบัตรเครดิต คุณก็สามารถเข้าไปแล้วก็แค่สแกนจ่ายเขาได้เลยอย่างเงี้ยมันเป็นความสะดวกสบาย คุณก็รับได้ คุณก็พร้อมที่จะเอาความรู้ พร้อมที่จะมีความรู้ในเรื่องนั้นๆ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณไม่ปิดกั้นและทำให้คุณเติบโตคุณเชื่อไหม คุณ ประมาณว่าข้าไม่ตาย ข้าไม่ตายเพราะพลิกแพลงเพราะปรับให้เข้าสู่สถานการณ์ต่างๆได้ เพราะไม่งั้นมันบอบช้ำไม่งั้นมันจะทนทุกข์อะถ้าเราไม่ปรับตัวให้เข้ากับยุคใหม่อ่ะ ธุรกิจของคุณเองหรือความรู้หรืออะไรของคุณอ่ะมันจะอยู่กับที่แล้วมันจะทำให้คุณแบบอึดอัดไงทีนี้ว่าคุณแบบรู้สึกว่าไม่เอาละ ไม่เอาละฉันต้องวางแผนนู่นนี่นั่นในเดือนตุลาเนี่ยมันเป็นเดือนที่การวางแผนของคุณมันลงตัวทุกอย่างเลยการวางแผนคือลงตัวแล้วมันใช่อ่ะคุณจะเดินไปสู่จุดที่คุณต้องการได้เพราะว่าไพ่แปดถ้วยใต้สำรับเนี่ยแม่หมอเห็นว่าการวางแผนของคุณมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว ไม่ต่ำกว่า8เดือนที่แล้วอ่ะคุณวางแผนมาว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหนคุณวางแผนว่าโลกใบนี้มันเป็นยังไงแล้วเราจะต้องอยู่ยังไงเราต้องใช้ชีวิตแบบไหนพอคุณวางแผนปุ๊บคุณก็เริ่มเรียนรู้อ๋อมันมาถึงจุดที่ลงตัวในเดือนตุลาคือลงตัวแหละนะลงตัวสำหรับคุณมากๆเลย แล้วมาให้ไพ่สำรับนี้เพิ่มเติม มาให้ไพ่ Oracle สำหรับนี้เพิ่มเติมนะคะ พรสำหรับ การแสวงหาความสำเร็จในชีวิต ใบนี้เหมือนที่แม่หมอพูดไปอ่ะคุณแสวงหาคุณออกตามหาคุณสัมผัสว่าคุณต้องมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย และคุณได้รับพรในเดือนตุลา พรสำหรับการแสวงหาความสำเร็จอ่ะ คุณต้องการความสำเร็จคุณตามล่าความสำเร็จและความสำเร็จจะอยู่ตรงหน้าคุณในเดือนตุลานี้ ไพ่ใบนี้สวย ไพ่ใบนี้สวยเฉียบ สวยเฉียบผงาดขึ้นเพื่อขยายวิสัยทัศน์ของคุณ อีกสักหนึ่งใบ แล้วก็ ชีวิตกำลังมอบความอุดมสมบูรณ์ จริงๆในเดือนตุลาเนี้ยแม่หมอการันตีเลยนะถ้าไพ่ออกมาในลักษณะเนี้ยการันตีเลยว่าคุณน่ะจะได้รับของขวัญคุณจะได้รับสิ่งที่แบบเป็นพรน่ะที่บอกไปเลยนะให้คุณได้เติบโตขึ้นได้เห็นมุมมองการใช้ชีวิตได้แบบกว้างขึ้นเพราะคุณไม่ปิดกั้นตัวเองคุณตามโลกทัน คุณไม่ได้หลงอยู่ในโลกเก่าแล้วนะคะ โอเค สิ่งที่ไพ่ออกมาบอกในสำรับนี้ก็คือคุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์ มากๆเรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นปีถ้าวัดค่ากันตั้งแต่ต้นปีอ่ะจนถึงตุลาคือ work สุดอ่ะเป็นเดือนที่ work สุดเป็นเดือนที่ดีสุดเป็นเดือนที่เห็นอะไรกว้างขึ้นเห็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นคือมองโลกใบนี้แบบทั้งใบเลยไม่ได้มองแค่เศรษฐกิจหรือมองแค่คนในแค่ประเทศคุณอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คุณจะมองแบบเห็นแบบโลกทั้งใบเลย360องศามันจะเห็นอย่างนั้นได้ยังไงบางคนอาจจะถามแม่หมอเปรียบเปรยแม่หมอเปรียบเปรยว่าเห็นโลกทั้งใบมันก็คือเดี๋ยวนี้มันเป็นโซเชียลเดี๋ยวนี้มันเป็นความทันสมัยเกี่ยวกับโลกโซเชียลเราไป anti ไม่ได้ถ้าเรา anti มันก็ยังขับเคลื่อนไปอะโลกโซเชียลมันก็ยังต้องไปของมันอะมันเป็น ยุคของเขาพูดง่ายๆเราจะไปทำลายยุคของเขาไม่ได้ที่ถูกวางไว้แล้ว ถูกวางไว้แล้วว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ดังนั้นคุณรู้สึกคุณเข้าใจคุณไม่ขวางโลกคุณเข้าใจว่ามันก็ต้องคอยตามเพราะมันเปลี่ยนมามันไม่ใช่แค่ยุคคุณที่คุณอยู่เมื่อก่อน มันย้อนกลับไป100ปีที่แล้ว200ปีที่แล้ว1,000ปีที่แล้วทุกอย่างถูกเปลี่ยนมาตลอดโลกมีการหมุนเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในยุคนั้นอยู่เสมอดังนั้นอายุเก่าที่คุณเคยอยู่ที่คุณเคยใช้ชีวิตไม่ว่าจะวัยเด็กหรืออะไรก็ตามหรือช่วงที่คุณแบบบูมที่สุด เฟื่องฟูที่สุดก็ตามนะมันอาจจะแบบหมุนเปลี่ยนไปแล้วยุคนั้นมันอาจจะผ่านไปแล้วดังนั้นในเมื่อคุณยังอยู่ในปัจจุบันตรงนี้คุณก็จะต้องคอยตามโลกใบนี้จะต้องเอาชนะให้ได้จะต้องเอาชนะความเปลี่ยนแปลงให้ได้แต่ต้องอยู่กับความเปลี่ยนแปลงให้ได้แล้วก็แม่หมอก็เห็นด้วยว่าคุณเอาชนะได้คุณน่ะยอมรับความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เอาประโยชน์ของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มาสร้างให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นได้ด้วย คือเป็นคนที่ทันสมัยอ่ะเป็นคนที่ทันสมัย ไม่หัวโบราณ <laughs> ทันสมัยไม่หัวโบราณเพราะมันจะไปต่อได้อ่ะเราจะไม่รู้สึกอึดอัดอ่ะคุณเหมือนก้าวกระโดดเข้ามาสู่โลกใหม่และมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ มันเป็นยุคที่เป็นยุคใหม่จริงๆเราจะต้องยอมรับแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับยุคนี้ให้ได้ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรแรงบันดาลใจข้างในของคุณน่ะ มันจะบอกกับคุณว่าคุณจะทำเรื่องนี้แล้วก็ไม่เกี่ยวด้วยนะว่ามันหมดยุคไปแล้วนะมันผ่านไปแล้วอ่ะยุคนี้ไอแรงบันดาลใจของเรามันดันไปแบบเป็นเรื่องล้าสมัยคุณอย่าไปคิดแบบนี้ ในวิกฤตมันมีโอกาส ในดีมีเสียในเสียมีดีคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าถึงแม้มันจะ ไม่ work แล้วอะไรแล้ว แต่ข้างในของคุณมันบอกว่าคุณต้องทำอ่ะ ข้างในของคุณมันบอกว่าสิ่งนี้เราคิดว่าเราทำได้ดีอ่ะ คือมีความมั่นใจอย่างนั้นคุณก็ทำเถอะ อย่าไปอิงอะไรมากมายในยุคนี้แม่หมอบอกเลย มันเป็นยุคของคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง คุณไม่ต้องเป็นดารา คุณไม่ต้องเป็นคนมีชื่อเสียง แต่ขอให้คุณมั่นใจในตัวเอง คุณก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ในยุคนี้ และ ที่แม่หมอพูดเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะสืบเนื่องมาจาก เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ละทิ้งนะ ไม่ว่าจะยุคไหนก็ตาม เราจะต้องไม่ละทิ้งคุณงามความดีศีลห้าเป็นเกราะป้องกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในยุคไหนศีลห้าข้อ ศีลห้าข้อนะ แล้วก็การที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยก็คือการไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนคือ คุณต้อง take care ตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าทำดีกับคนอื่นซะจนแบบเยอะไม่ได้เคยทำดีกับตัวเองเลยเนี่ย มันต้องควบคู่กันไปด้วย ดีกับคนอื่นด้วย ดีกับตัวเองด้วย ให้อยู่ในจุดที่ balance ให้อยู่ในจุดที่สมดุล ไม่มีตรงไหนที่แบบมากเกินไป ไม่มีตรงไหนที่มันน้อยเกินไปอ่ะ ตรงนี้ก็ยังเอามาใช้ ไม่ว่าจะคุณจะผ่านโลกใหม่โลกเก่าหรือโลกไหนก็ตามเนี่ย ตรงนี้ก็ยังเอาไปใช้ได้ มันเป็นส่วนที่ทันสมัยตลอดกาลตลอดเวลา เพราะคุณจะไม่มีอุปสรรคและปัญหาใดๆเลย เพราะมันจะเป็นเสื้อเกราะป้องกัน ให้คุณอยู่ในยุคแต่ละยุคได้อย่างมีความสุข แม่หมอขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินหรือทุกเรื่องเลย มีความสุขมีความสบายใจในการใช้ชีวิต แล้วก็มองโลกในมุมที่ต่างออกไป หาประโยชน์จากความเปลี่ยนแปลงของโลกที่ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงเข้ามาไวมากๆเลยนะ อาจจะเป็นปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่พลิกผันเปลี่ยนแปลงก็ขอให้คุณน่ะเห็นโอกาส ในสถานการณ์ต่างๆให้ได้นะคะ แม่หมอเชื่อว่าคุณจะได้เห็นแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ฟังแม่หมอมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ